ผมได้มีโอกาส ได้ออกไป เยี่ยมนะครับ ดูผลการดำเนินงาน การเปิดภาคเรียน การส่งเสริมสนับสนุนในบทบาทของเขตพื้นที่ ไปดูภารกิจของโรงเรียน ก็ ต้องขอชื่นชมนะครับ ในโอกาสที่ไปเยี่ยม ลพบุรีเขต 1ซึ่ง เราได้ไปเห็น กลไกในการ แสดงออกถึงความพยายาม ซึ่งเราเองนั้นได้พูดคุยกันตลอดเวลาว่า ในการเปิดภาคเรียนคราวนี้เราได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มา 2 ปีกว่า และพอเปิดออนไซต์ขึ้นมาในวันที่ 17 เราก็อยากเห็น การเตรียมความพร้อม ของโรงเรียนโดยการส่งเสริมสนับสนุนของเขตพื้นที่ อย่างวันจันทร์ที่ผ่านมาเราไปดูว่า พอเราทำงานมาระยะหนึ่งเราก็พบว่าหนึ่งเราเจอปัญหาอุปสรรค เจอข้อจำกัดมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ก็คือเราต้องการฐานข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ แล้วเราต้องการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ ในการที่จะแก้ปัญหาหรือพัฒนาระบบงาน ก็พอดีท่านลพบุรีเขต 1ท่านนิพนธ์นนทิเนี่ย เขามีความสามารถมีศักยภาพในเรื่องของ คอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมเมอร์ ก็ไปเห็นการ เราวันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะทำแล้วก็ไปทำที่ sandbox ที่ลพบุรี 1เราเห็นความก้าวหน้าว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะ ทำสะพานเชื่อมข้อมูลนะครับ วันนี้เราสามารถอย่างลพบุรีเขต 1เอาโครงการพาน้องกลับมาเรียนเนี่ย เราก็สามารถประสานข้อมูลกับสป.กับทุกหน่วยงานที่จัดการศึกษา ได้หมดเลยว่าเด็กคนนี้ชื่อนี้ เลขรหัส 13 หลักตัวนี้อยู่ที่ไหนอย่างไร ซึ่งผมคิดว่านี่คือความพยายามแล้วก็เป็น ศักยภาพที่ตอบโจทย์เรื่องพื้นที่เป็นฐาน นวัตกรรมขับเคลื่อน โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ นั่นก็เห็นได้ว่า เทคโนโลยีสามารถนำมาช่วย ในการบริหารจัดการในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาส เรื่องคุณภาพ เรื่องประสิทธิภาพ ได้หมด ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามแล้วก็ อยากจะนำเรียนว่า ลักษณะที่เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงโดย บริบทพื้นที่และใช้ศักยภาพและความสามารถในการดำเนินการเนี่ย ซึ่งตอนนี้สพฐ.เองนะครับได้มอบให้กพร.
ได้ลงภาคสนามและร่วมทำกับลพบุรีเขต 1เพื่อต่อยอดว่าในอนาคต เมื่อวานนี้ผมก็ได้มาประชุมต่อยอดกับชกชน.เพื่อที่ต้องการที่จะทำว่าวันหนึ่งถ้าเราจะ ใช้การศึกษา เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรมนุษย์ของเรา จากคนที่ด้อยโอกาสให้เป็นคนที่ได้โอกาส และก็ทำให้ลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างแท้จริงเนี่ย วันนี้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จะเป็นระบบที่ หากเราสามารถ บ่มเพาะ เมล็ดพันธุ์ต้นกล้ามนุษย์ ที่ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงเขาโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ผ่านกลไกนะครับ แฟ้มสะสมผลงานหรือกลไกเรียกว่าสมุดพก ประจำตัวนักเรียน ซึ่งก็เหมือน ผมมองว่ามันน่าจะเหมือนกับการศึกษาน่าจะรักษาหรือพัฒนาเขาเหมือนกับหมอ รักษาคนไข้นะครับ หากเรามีระบบในการที่จะตรวจสอบประเมิน ว่าเด็กแต่ละคนนั้น เขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ จะเก่งจะดีจะมีทักษะและมีร่างกายแข็งแรงนั้น มันต้องเริ่มต้นจากการตรวจสุขภาพ ในทุกมิติที่ว่ามาทั้งหมด ด้วยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ด้วยกลไกบุคลากรที่ มีความรู้มีความเข้าใจ จากนั้นก็ส่งต่อเมล็ดพันธุ์ต้น จาก หมอคนหนึ่งไปสู่หมออีกคนหนึ่ง เพื่อที่จะเติมเต็มในส่วนที่ทางเฉพาะส่วนเฉพาะด้าน เพื่อให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนั้นผมคิดว่าโดยใช้ข้อมูลเดียวกัน เชื่อมโยงต่อกัน แต่อาศัยความเชี่ยวชาญของ หมอก็คือคุณครูแต่ละช่วงชั้น โดยความร่วมมือของผู้ปกครองและตัวนักเรียนเองเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการเสริมสร้างศักยภาพมนุษย์ได้อย่าง มั่นคงและยั่งยืนอย่างที่ทุกคนคาดหวัง อันนี้ ก็จะใช้ลพบุรีเป็นแซนด์บ็อกซ์ และก็เป็นเขตนำ จะขยายผลต่อยอดไปทั่วประเทศในอนาคตอันนี้อันที่หนึ่งที่เป็นที่น่าชื่นชมและยินดีว่า และผมก็มีความเชื่อว่าหลายเขตพยายามจะทำสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านจะพยายามจะทำเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรจะเริ่มต้น คิดเองทำเองมาศึกษา นะครับว่าเรียนรู้ต่อกัน แล้วก็ไปประยุกต์ใช้มันจะทำให้เกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ในพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องรอระบบใหญ่ เขตไหนพร้อมนะครับ ส่วนไหนพร้อมก็สามารถนำไปทดลองนำร่องขยายผลได้